อ๋อที่มา ที่มาอะไรเนี่ย อ๋อ นั่งดีนั่งดี นั่งดีอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน อะไรอะไรกันโนเสียงเธอ เมื่อกี้จะจะใส่มาไงลูก อ๋อ โมเวล โมเวลเข้ามาแทรกเฉยเลย อ่ะนั่งลงดินั่งลงนั่งลงนี่ ไงมีปัญหาอะไรโมเวล โมเวลเดินเดินมาเข้ามาแทรกเมื่อกี้ กำลังกอดเมื่อกี้อยู่ โน ยิง เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน อืม นี่ดิ จริง อะไร อะไร คิดถึงอะไรนะ คิดถึงตลอดเลย อืม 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 ไหน กุ้งหญิง น้องหญิง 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 เล็บน้องหญิงควรจะทาสีแดงนะ เสียงใครฉี่เสียงแม็กกี้ แม็กกี้ อืมหญิง น้องหญิง น้องหญิงคนสวย ตากันเต็มก่อนเลยพวกนี้ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับน้องหญิง น้องหญิงคนสวย แต่ถ้านั่งเธอ หญิงท่านั่งเธอเหมือนลำยองเลย หญิงหุ่นหญิงดีมากทุกคนเห็นไหม นาแม็กกี้ตาบอกว่าอย่าเอามาเล่นเอามานี่มานี่ให้ตาเอามาให้ตาเนี่ยเอาดึงเอามานี่เออเอาเช็ดหน้าเช็ดตา แม็กกี้ ไปดึงมาเล่นเฉยเลยนะเอ๊ะ นั่นน่ะไม่ฟังตายแล้ว อืม โนเธอมาจากไหนเนี่ย อืม น่าลงก่อนลงก่อนลงจากตักตาก่อน จากตักตาก่อน ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนเนาะ ฝนกำลังจะมานะเราจะเก็บผ้ากัน อืมหนู อะไรพวกเธอเนี่ย อืมหนูลงกัน อืมเรียว อืมหญิง เมื่อกี้ เมื่อกี้นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลง นั่งลงสิเมื่อกี้ เมื่อกี้นะพี่มา เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันหาพี่มากัน พี่มา พี่มา พี่มามา นั่งตรงไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ หมา หมาอ้อนตาอะไรเนี่ย หนู พี่มาคางใส่เลยเห็นไหม อะไรนะ ฉันนอนตั้งนานแล้วนะโน ฉันเดินมาตรงนี้ เนาะ อะไรนี่พวกเธอฉันเดินมานี่แล้วก็อันนี้กัน หญิง โนดิ โน นี่เธอความใส่ลูกน้องเธอนะ อะไรของเธอเนาะแม็กกี้นะ หญิง หญิงนั่งลงนั่งลง หญิงนั่งลงดิ นั่งลง นั่งลง โอ้นั่งลง แต่แม็กกี้ก็มานั่งลงนี้เอาแม็กกี้นั่งเต็มจอเลย เอาโน้ตเธอเอาไปเอาผ้านี้ไปไปเอาผ้าเก็บไป โอ้โหเนาะ เฮ้ยเธอใส่นี่เหมือนนี่เลย เหมือนมาดามจิกโลเลย ยายคุณนายยายวรนาถ ดูพี่มาร์กเนี่ย พี่มาร์กทำอะไร โหอะไรของเธอเนี่ย หญิงอะไรของหญิง หญิงคนสวย น้องหญิงคนสวย หญิงทำไมสวยจังเลยอะ สวยจังเลย เห็นสุนัขจิ้งจอกเลยหญิง พี่มาร์ค เอ๊ะแม็กกี้เป็นไหนแม็กกี้ แม็กกี้ ทำไมพี่มาร์คยังมีอะไร พี่มาร์คมีอะไรมีอะไร มีอะไรมีอะไรมารายงานตา ก็ ใครอะ โอ้ยเธอโผล่มาจากไหนเนี่ย ลอย ลอดใต้วงแขน ไม่มีเลยไม่มีเลย ตะวัน มาเวีย เอามาเลยมามา มานั่งกับตาดินั่งตา นั่งตาดิ มีอะไร มีอะไรจะเล่าให้ตาฟังมีอะไร มีอะไร เอาเว้ย มานั่งตักตาไหม วันนี้ตาให้นั่งตักตา ให้นั่งตานั่งตักนะ โอ้ยโอ้ยหนักอะ หนักก็จะสั่นอย่างนี้ โอเค โอเคอ่ะ มาเวียเขาไม่ชอบนั่งตักเขาชอบนั่ง นั่ง ถ้า ถ้าปรึกษาเขาเนี่ยแหม มาเวียพี่เสีย พี่เสีย อืมเสียมาเวีย มันเรียกอุ่นจังเลยมาเวีย มาเวียอุ่นจังเลย เสียมาเวีย อืม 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 โอเคเสร็จแล้ว เอาลงลง อ่ะ เสร็จแล้วมาเวีย นั่งนั่งนานเลยนะ นั่งนั่งนานเลยลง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  ตาเมื่อยแล้ว อะไร นั่งลง อืมมาเร็ว นั่นน่ะ ไม่เนาะ นั่นหรอ มาเวลอย่าบัง มาเวลบัง บังไงเนาะ เนาะ ได้ลูก โนะแต่ก่อนโนะจำได้ไหมโนะจำได้ไหมตรงที่ตาเนี่ย งาอย่าเล่นกันงา โนะ แต่ก่อนโนะจำได้ไหมที่ตาอุ้มโนะที่ตรง ต้นชนะโนะเป็นคนออกมา โนะเป็นคนออกมาครั้งตัวแรกเลยนะ คนแรกเลยนะที่ตาพาออกมาโนะจำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ จำไม่ได้หรอก ตอนนั้นโนะตัวเล็กมากทุกคนตัวเบบีอะ ผมอุ้มแบบนางแบบตา เปล่งประกายมากนางไม่เห็นโลกภายนอกอะ จำได้ไหม อืมโน เธอต้องอ่อนหวานนะ ไม่ใช่เธอค้างนู่นค้างนี่นะ หญิง พี่หญิงน้องหญิง หญิง พี่มาร์ค โอ้ยโนผมอ้อนเลยตาเนี่ย พี่มาร์ค อืมโน โนโนฉันเจ็บนะเออ โน อืม ช่วยกอดพี่มาร์คบ้างนี่ โน อืมเธอเนี่ย อะไร อืมพี่น้องเนาะ ก็ผัดกันกอดไงอืมเธอจะมากอดเลยคนเดียว อืม อืมโน อืม นั่งดีๆหัวหน้ากับเรานะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ โหนฉันอยู่ตรงนี้นะ อืม เธอนั่งกันดีๆ หัวหน้ากับรองหัวหน้าเนี่ย อืม เอ อืม โอ้ไปดีกว่า พี่มาไปแล้ว อืม กด อ่ะ อะไรอะหญิง อะไรน้องหญิง ถือโอกาสทองนะได้โอกาสทองน้องหญิงน้องหญิง น้องหญิง น้องหญิงจะไปไหนน้องหญิง น้องหญิงจะไปไหนน้องหญิง น้องหญิง น้องกับพี่มาร์ค อืม ตัวเองเป็นถึงหัวหน้ากับรองหัวหน้านะหญิงลงก่อน อืม โนะเธอเนี่ย เป็นถึงรองหัวหน้านะจะมาคางคนนั้นคางคนนี้ ไม่ได้นะ เธอต้องรู้จักคำว่าเสียสละไหม เสียสละเธอรู้จักไหมสะกดเป็นไหม เสียสละเสียสละอืม เสียตัวเองเป็นรองหัวหน้าตัวเองก็ต้องเสียสละอืมตาอืมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน อืม เมื่อกี้มาแล้ว อืมอืม หอมแล้ว หอมเธอเยอะแล้วเนี่ย ฉันหอมเธอเยอะแล้วพอแล้ว หนอ นั่นเมื่อกี้นะ อืม นั่งลง หญิงนั่งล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 ง นั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งลงหญิงก็นั่งลงหญิงนั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งด้วยกัน เออนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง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  นั่งลงนั่งลง นั่งด้วยกันเออนั่งด้วยกัน อืมน่ารักทั้งสองเลยนะสองสาวเนี่ยสองสาวสีมัน นะ น้องกับพี่หญิงเห็นไหมก็ต้องอยู่ด้วยกันสามัคคีกันเข้าใจปะต้องรักกันอืม โอเคนะ เอ้า น้ำโชคตัวมาตอนไหนนี่โนะให้น้ำโชคมาน้ำโชคมาโอ้โห น้ำโชคอุตส่าห์ออกมานะ นะโนะ อืมโนะ เธอนี่ไม่ฟังฉันเลยนะ น้ำโชคมานี่ลูกมาน้ำโชคมานี่โนะ เธอนี่นะ อืม จ้ะน้ำโชค อืมออกมาได้เหรอ ต่อ ผมคิดถึงตอผมเลยออกมาอืมจ้ะคิดถึงก็คิดถึง นี่โนะคางนะคางเป็นแม่มดอยู่นั่นนะ น้ำโชคออกมาข้างนอก ชื่นใจ ชื่นใจตาจังเลย นั่งลงนั่งลงดิน้ำโชคนั่งลงน้ำโชคนานๆเขาออกมานะเนาะเธอเนี่ยจ้ะ โอเคนะทุกคน หนูน้อย เจ้าชายสะอาดออกมา ออกมาลานชนะก็ต้องกอดกันหน่อย สองสาวนี่อะไรกันพวกเธอเนี่ย อืม อะไรของเธอเนาะ เอากอดก็กอดอ่ะ โอเคยัง พอใจยัง แจ็คสันทำอะไรอยู่ในห้อง แจ็คสันทำอะไรอยู่ในห้อง แจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสันฮัลโหล มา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 เขาออกมาข้างนอกกันหมดแล้วอืม นั่งลงนั่งลง เขาออกมาข้างนอกกันหมดแล้วนะอืมสันนี่นะ หญิง หญิงแจ็คสันบอกว่าอย่าเพิ่งแจ็คสันเขากอดกัน หญิงนั่งลงดิลูกนั่งลงหญิงนั่งลงนั่งลงอย่าเดินอย่าเดินเออนั่งลงเนี่ยเออเราก็นั่งลงตรงนี้ มาไปไหน มาไปไหน นั่งลงดินั่งลงนั่งลงดิ อะไร อ๋อ จริง จริง เธอยืนเก๊กอะไรเนี่ยฮะหันก้นมาให้ น้ำโชคดม แม็กกี้ยังไม่ได้กอดแม็กกี้เลย แม็กกี้ ตายังไม่กอดแม็กกี้เลยนะ ตายังไม่ได้กอดแม็กกี้เลยนะหญิงหญิงตาขอกอดแม็กกี้ลูก โอ้แม็กกี้ นั่งลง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  แม็กกี้ยังไม่ได้กอดเลย โอเค กอดแม็กกี้ กอดเลยนะ ชื่นใจ กอดครบหมดแล้วโอเค หญิงจ้ะ พี่มาร์คมันยืนเก๊กอยู่ตรงนั้น